ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์ บุญกวี มาเล่นกะไอ้โทนครับ ชื่อช่องเพิ่นกับน้องทองพูล แบ้น้อย แบ้น้อยจริงๆ ด้วย นี่นะครับ อันนี้ก็อยู่กับแมวน้อยครับ น้องอุ๋งอิ๋ง เจ้าถิ่น อันนี้พาเบิ่งงัวเพิ่นครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่ งัวงามเนาะ นี่ครับ งัวเพิ่น งัวงามอย่างขนาดเลย นี่ผมมักตัวนี้นะ วิว โอ้ ให้จับดีเว้ย งัวเพิ่น นี่ก็ด้านหลังบ้านครับ นี่ก็แมวน้อยเพิ่น อันนี้ก็บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ กำลังสร้างนี่ครับ เจ้าของช่องเพิ่นมาแล้ว เจ้าของแบะเพิ่นมาแล้ว เฮ้ย จังแม่นเพิ่นเห็นเพิ่นฮ้องใส่ บ่ ข้อยมาเฮือนเมียก็เลยแวะเข้ามาเบิ่ง ว่าสิเข้ามาเบิ่ง บื้อ เพิ่นเห็นพ่อเพิ่น มึง มันหยอกกันกับพ่อเพิ่น นู่น
รับเลย
อันนี้ครับ ลูกสมุน แมวน้อย
แมวเฮาบ่ทันได้กินอาหารเนาะ
มันใหญ่แค่นี้เองบ่ มันจักเดือนแล้วนี่
ก็ใหญ่ส่ำนี้ล่ะ
บ่
บ่ มันท้อง
ตัวใดตัวผู้ ตัวใดตัวเมียนี่ เอ้า แล้วผสมจังได๋
มันผสมมาแล้ว
อ๋อ
แต่บ่ฮู้ว่ามันติดบ่
น่ารักอย่างขนาดเลย เบิ่ง เบิ่ง นี่ครับ พี่น้อง ยัง อาหารเม็ด อันนี้ก็หลังบ้าน หอยยังแล้วนี่ยาย <laughs> ข้างล่างห้องนอน ข้างเทิงนี่ นั่งชมวิว แปะ เงียบเงียบ หลังบ้านก็ประมาณนี้ครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา พบกัน เจอกันคลิปหน้าครับ ขอสวัสดีครับ จบอยู่ที่น้องแพะน้อย